แอป WhatsApp บน Apple Watch กำลังจะมาแล้ว แต่คุณพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงนี้หรือไม่ แอปพลิเคชัน WhatsApp สำหรับ Apple Watch กำลังจะเปิดตัวให้ผู้ใช้งานในไม่ช้า นี่เป็นข่าวดีสำหรับผู้ใช้ Apple Watch ที่รอคอยไว้นานแล้วที่จะได้ใช้งาน WhatsApp ตรงจากข้อมือ แต่มีเรื่องที่น่าสนใจมากกว่านั้นอีก ผู้ใช้ในโครงการ TestFlight ของ Apple กำลังได้รับโอกาสทดสอบแอปนี้อยู่แล้ว ซึ่งมีฟีเจอร์หลายอย่างที่น่าตื่นเต้นปัจจุบันผู้ใช้สามารถอ่านข้อความตอบกลับและแชร์ข้อความเสียงได้โดยตรงจาก Apple Watch ของตนเอง ซึ่งเป็นการเพิ่มความสะดวกในการสื่อสารอย่างมาก แต่ที่น่าสนใจคือการใช้งานนี้ยังต้องมีการเชื่อมต่อกับ iPhone ที่ติดตั้ง WhatsApp ไว้ด้วย ซึ่งก็คือจุดที่น่าเสียดายสำหรับผู้ใช้ Apple Watch ที่ไม่ใช่ iPhone ที่จะไม่สามารถใช้งานแอปนี้ได้ในขณะนี้ การเปิดตัวครั้งนี้เป็นก้าวสำคัญของ WhatsApp ในการขยายตัวไปยังแพลตฟอร์มอื่นๆ แต่ยังคงเป็นประเด็นที่น่าเปิดอภิปรายว่าทำไมถึงต้องเชื่อมต่อกับ iPhone ด้วย ความต้องการนี้อาจเป็นเรื่องที่สร้างความรู้สึกแปลกใจให้กับผู้ใช้ Apple Watch ที่ใช้ระบบปฏิบัติการอื่นๆ และนี่คือจุดที่น่าสนใจ การเปิดตัวแอปนี้อาจเป็นก้าวย่างใหญ่ของ WhatsApp ในการขยายตัวไปยังแพลตฟอร์มอื่นๆ แต่ก็ยังเปิดโอกาสให้เกิดการโต้แย้งว่าทำไมผู้ใช้ Apple Watch ที่ใช้ Android ถึงไม่สามารถใช้งานได้ คุณคิดว่าการเชื่อมต่อกับ iPhone ควรจำเป็นหรือไม่ อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นนะ